ก่อนที่ไปขั้นตอนการยิงแอดนะคะสำหรับการยิงแอดนะคะ เรามีหลายแคมเปญที่สามารถเลือกได้นะคะ ที่จะนิยมทำกันก็คือเพิ่ม follower เพิ่มจำนวนยอดวิววิดีโออะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะยิงเข้าเว็บไซต์ของเรานะคะ เราจำเป็นที่จะต้องทำลิงก์ด้วย Linktree ขึ้นมาก่อนนะคะ ก็เข้าไปที่นี่เลยค่ะ Linktree search คำว่า Linktree ใน Google นะคะ อันแรกนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเป็น sign up free ค่ะ จากนั้นนะคะแป๊บนึงนะคะ sign up free เข้าไปก่อน จากนั้นนะคะเราก็ตั้งชื่อนะคะ อันนี้มันจะต้องไม่ซ้ำกับชื่อผู้ใช้คนอื่นๆนะคะ ก็ลองตั้งดูว่าได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ ก็ลองตั้งจนแบบมันจะขึ้นเขียวนะคะ แบบนี้ติ๊กถูกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลนะคะ อันนี้เราจะต้องไป verify อีเมลด้วยนะคะ ก็เปิด Gmail หรือว่า Hotmail ที่เราใช้ในการสมัครทิ้งไว้เลยนะคะ จะได้กด verify ได้เลย นี่นะคะ ต้องเป็นอีเมลที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานมาก่อนนะคะ แล้วก็ create account ค่ะ ตั้ง password ค่ะ ตั้งชื่อนะคะ ใส่ชื่อเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ กด continue ค่ะ เลือกสักข้อหนึ่งนะคะ ข้างล่างนี้ก็เลือกสักข้อหนึ่งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือก continue ค่ะ เสร็จแล้วเราเลือกแบบฟรีนะคะ กดข้างล่างสุดนะคะ เลื่อนมาล่างสุดแล้วก็ join for free ขั้นตอน Linktree นี้เราจะทำในคอมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ continue to my Linktree นะคะ แล้วก็ไป verify อย่างที่บอกนะคะ ในอีเมลให้เรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ verify แล้วกด refresh อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ add link นะคะ ใส่ URL อันนี้ใส่ URL หลอกก่อนนะคะ ที่เราจะแบบให้เหมือนเวลาตรวจสอบโฆษณาแล้วเขาก็จะไปหน้าที่เราหลอกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองหา ลิงก์นะคะ นึกไม่ออกอะไรก็ได้นะคะ สมมุติว่าสนุก .com ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ad นะคะ สำหรับใครที่อยากจะตกแต่งนะคะ ก็มาที่ Appearance นะคะ ตกแต่งสีต่างๆ อันนี้เลือกรูปโลโก้เปลี่ยนได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่คำอะไรพวกนี้ ก็ได้นะคะ สมมติเราใส่เป็นลาย ตอนหลังเราจะมาใส่เป็นลายนะคะ แล้วก็ใส่คำว่าเพิ่มเพื่อนได้เลย หรือว่าจะถ้าเราตอนหลังเราจะมาสลับลิงก์ไปเป็นสลับลิงก์เข้าเว็บเรานะคะ เราสามารถใช้คำว่าเข้าสู่เว็บไซต์ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกสีสันที่เราต้องการนะคะ สมมติครั้งนี้เลือกสีนี้ ลองพรีวิวดูเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอันนี้ แล้วเวลาเราจะเอาลิงก์ของเรานะคะ อันนี้ตะกี้มันขึ้นรวมข่าวสารนะคะ มันดูไม่สวย อันนี้ก็ใส่คำว่าขอบคุณที่ติดต่อเราก็ได้นะคะ ลองดูพรีวิวใหม่นะคะ สมมติว่าแชร์ เนี่ยค่ะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากตกแต่งให้ดูสวยกว่านี้ก็สามารถทำได้เลยนะคะ คือขั้นตอนนี้คืออย่าลืมตรงที่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มยิงแอดนะคะ ถ้าเราอยากจะยิงเข้าเว็บไซต์นะคะ อย่าลืมที่จะเปลี่ยน ตรงหลอกก่อนนะคะ ตรงลิงก์อะค่ะ ที่ตะกี้แอดไปอะค่ะ ที่ตะกี้ใส่เป็นสนุก .com ไว้นะคะ อันนั้นเราก็ใส่ลิงก์แบบของเว็บไซต์ขาวๆที่เขาขายสินค้าสายขาวทั่วไปอะค่ะไว้ก่อน และทีนี้พอเรากลับไปดูที่แอดเรานะคะ ถ้ามัน active แล้ว ถ้ามันผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะ เราก็มาแก้ไขที่ลิงก์ทีนะคะ จะเป็นเข้าไปที่ LINE ก็ได้นะคะ หรือเข้าหน้าเว็บไซต์ของเราโดยตรงก็ได้นะคะ แต่ขั้นตอนที่มาเปลี่ยนเป็นเว็บไซต์ของเราเนี่ย หรือว่า LINE ของเราเนี่ย อย่าลืมว่าแอดต้องผ่านแล้วเท่านั้นนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะยิงใหม่โดยใช้ลิงก์ทีเดิมนี้นะคะ อย่าลืมที่จะมาทำขั้นตอนเดิม คือสลับไปสายขาวก่อนนะคะ ลิงก์สายขาวก่อน แล้วค่อยมาเป็นสายเทาหลังจากที่แอดผ่านแล้วนะคะ สำหรับการทำลิงก์ทีก็ประมาณนี้นะคะ